เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่สาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าคือมาตะลุยโซนช่างเลยนะคะ ก็คือมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมนะคะ กับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z DDI นะคะ คันนี้เนี่ยได้สีขาว 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีบมารีวิวให้ชมนะคะ เพราะว่า 1 เลยนะคะ สเปคเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้มีมาบ่อย แล้วก็ 2 ราคาก็ดี 3 ไมล์ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็สภาพรถเนี่ยก็เดิมๆด้วยนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคันนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็เป็นตัวรถเดิมๆนะคะ ไมล์แค่ 130,000 โลนะคะท่านผู้ชมรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ารีบมารีวิวให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวนี้เป็นสีขาวรอแค่เราสปาทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถขับได้เลยนะคะ รับประกันนะคะ warranty เรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะคะเนี่ยนะคะเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยให้ดูสภาพดิบๆเดิมๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคนไหนอยากได้จะฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ 7,600 บาทนะคะคันนี้ตลอดอายุสัญญา หรือว่าอยากซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ สวยเลยนะคะ หารถกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะก็เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีรถกลับบ้านนะคะ และรายได้อยู่ที่ 15,000 16,000อยากได้กระบะขับผ่อน 7,000 กว่าบาทเนี่ยนะคะ ก็ทักหาจ๊ะจ๋าด่วนเลยนะคะตัวรถสวยเดิมนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รูเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะ ไฟหน้าก็รอแค่เราขัดนิดนึงทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะ ไฟตัดหมอกก็รอขัดนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ชงไม่ได้สปาอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือจ๊ะจ๋ารีวิวให้ชมดิบๆเรียวๆก่อนใคร แก๊ปด้านข้างสวยๆค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ สีทองสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ก็ไม่มีการดัดแปลงอะไรมากมายนะคะ ก็เพียงแค่ ใส่แม็กมานะคะ มาดูภายในนะคะ ถ้าเป็นตัว Z เนี่ยภายในจะเป็นได้ตัวเบาะหนังนะคะ แต่ว่ากุญแจได้ครบ 2 ดอกแล้วนะคะ ทุกคนนะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เบาะนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ อาจจะมีรอยชำรุดนะปะมาจากเจ้าของเดิม แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราแก้ไขให้ เพราะว่ารถมันต้องมีการสปาอีกแล้วนะคะ ทุกคน แต่รถถือว่าเดิมนะคะ เดิมจริงนะคะ ทุกคนนะนี่ ช่องที่เก็บแก้วน้ำไม่มีชำรุดนะ นี่ อันนี้ก็มีใส่อันนี้มานะคะ ลูกค้า อันนี้เหมือนติดโชว์เฉยๆหรือเปล่านะ มาดูได้นะคะ ทุกคนนะ นัดดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ถือว่าเดิมนะคะ เดิมจริง ๆนะคะ ใครที่ตามหา 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ราคาดี 429,000 ใช่ไหมจำราคาผิดแล้วนะ เดี๋ยวทักโทรสอบถามจ๊ะจ๋าได้นะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าเมื่อกี้เลื่อนดูสเปครถหลายคันมาก เพราะว่ารถเข้าใหม่เยอะนะคะ ตอนนี้ถ้ามาไวก็จะไปไวนะคะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเซลล์น้องจ๋านี่เยอะมาก ถ้าเห็นน้องจ๋ารีวิวแล้วอยากได้รถสวยๆอยากให้น้องจ๋าดูแลเคสให้ก็รีบปรึกษาจ๊ะจ๋าด่วนนะคะไอ้เรื่องเดิมเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะแม้กระทั่งรถยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาเนี่ยจ๊ะจ๋าก็รีบมารีวิวให้นะคะช่วงนี้ถือว่าขายดีนะคะ รถกระบะหรือว่าจะเป็นรถเก๋ง7ที่นั่งฟอร์จูเนอร์ต่างๆนะคะ ก็คือขายดีนะคะ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยนะคะต้องการรถจำนวนมากเลยนะคะ อย่างเช่นจ๊ะจ๋าก็พยายามจะเสิร์ฟทยอยทำคลิปรีวิวลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ เรื่องรถเนี่ยเดิม อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนนะคะ มาดูตัวจริงกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสุวินทวงศ์หรือว่าจะเป็นสาขาเสรีไทย นะคะสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยนะคะโลโก้อีซูซุด้านท้ายนะคะเนี่ยโลโก้ตัว ZDDI นี่ อ่ะฝาท้ายดูกันชัดๆเลย liner นะคะอ่ะวัยรุ่นจัดทรงนะคะ หารถกระบะกลับบ้านนะคะ หรือใครที่ตามหากระบะไว้ใช้งานที่ราคาไม่แพงนะคะ มาเอาไปขับมาเอาไปใช้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมสวยจริงนะคะอ่ะนี่อยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะเผื่อมีสต็อกเข้ามาหรือว่าเป็นรถ turn ลูกค้านะคะ พวกถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยนะคะ ทางเราก็มีให้ครบหมดนะคะ วันนี้อยู่โซนช่างเลยนะคะ มารีวิวแบบว่ารถยังไม่สปายังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยเอามาให้ชมแบบดิบๆเรียวๆเลยนะคะ เพื่อคุณลูกค้านะคะ สบายใจนะคะ รอสปาเสร็จก่อนแต่ว่ากันสาดก็มีให้แล้วนะรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ ที่รองเท้ามีครบนะคะท่านผู้ชม นี่ที่ดีก็คือได้เบาะหนังนะคันนี้ ที่พักแขนก็มีให้นะคะ สภาพรถเดิมนะคะ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเองนะคะ เรามีการรับประกันหลังการขายนะคะ มีการดูแลหลังการขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรถกับน้องจ๋าเพชรยนต์สบายใจเลยได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพนะ เรามีการตรวจสอบ inspector ให้เหมือนเดิม คันนี้มันได้ปีใหม่อยู่นะคะท่านผู้ชมได้ถึงปี 19 เลยนะ หน้านี้นะโฉมนี้นะคะ เชื่อว่าใครเห็นหรือว่าใครที่อยากได้เกียร์ manual เนี่ยคิดว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะ ถ้าสปาเสร็จสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ภายในที่ให้ชมนี่ถือว่าไม่ช้ำนะทุกคนนะ ภายในให้ดูเนี่ยนะคะ ถือว่าไม่ช้ำนะ สดอยู่นะคะ สดอยู่นะ อันนี้คือให้ชมเดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาไปชมเครื่องยนต์แล้วนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ท่อดีกว่าว่าท่อได้แต่งมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์สตาร์ทให้ดู นะคะแม็กเนี่ยขอบเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูแม็กขอบแป๊บนึงนะ255/50 R18 นะ ซีรีส์ยางนะ255/50 ขอบ 18 นะคะแม็กขอบ 18 นะอ่ะนี่สภาพเดิมมากสวยมาก รีบคว้าเลยนะคะ ใครเห็นคลิปจ๊ะจ๋ารีวิวนะ แล้วอยากได้รุ่นนี้พอดีและสีขาวนะคะอยากเอาไปทำเพิ่มหรือไปจัดทรงเพิ่มก็รีบสอบถามโทรเข้ามานะคะ เอามาให้ชมสวยๆเดิมๆแบบนี้แหละนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนนะ ตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะคะทุกคน โอเคลูกค้า ได้ยินไหมคะ อ่ะวัยรุ่นน่าชอบนะ ใส่ปลายท่อมาเรียบร้อย อ่ะนี่ อันนี้ใส่ปลายท่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน ว่า มีการเปลี่ยนท่อไปตั้งแต่ต้นขั้วไหมอ่ะอันนี้รีวิวให้ดูตรงๆเลยนะคะ ใครที่ชอบก็รีบคว้าใครไม่ชอบก็ดูคันอื่นได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชม อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะจ๊ะจ๋าก็จะให้ดู นะคะน็อตแก้มซ้ายก่อนว่ามีชนไหมมีการทำสีไหมให้ดูก่อน นะคะ อันนี้ก็คือน็อตเดิมนะคานหน้าเดิม นะคะคานหน้าเดิมอยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งเครื่องยนต์ เนี่ยไม่ได้แปลงนะ เครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้แปลงค่ะนะคะ ไม่มีแปลงนะคะ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ แผ่นเพจอยู่จุดเดิมแน่นอนนะคะ แผ่นเพจอยู่จุดเดิมแน่นอนนะคะ นี่ ให้ดูก่อนชัดๆนะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูเครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องเดิมนะ ก็จะมีที่เดิน เกตมาเมื่อกี้นะคะ นี่สายไฟแล้วก็ ท่อไอเสียนี่นะคะ ให้ดูชัดเลย นะคะ ราคา 429,000 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ รีบคว้าเลย นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋า นัดดูรถกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ อันนี้คือรีวิวให้ดูแบบเดิมๆเลยนะ ก็ขอคนรับได้ก็บอกเลยนะว่ารถโครงสร้างเนี่ยเดิมจริงนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการแปลง แต่ว่ามีการเปลี่ยนท่อมา แล้วก็ใส่เดินมาตรวัดมาเนี่ยสายสีน้ำเงินมานะคะ อันนี้ก็คือให้ชมวัยรุ่นคนไหนชอบนะคะ นัดดูรถด่วนเลยกับน้องจ๊ะจ๋านะ น้องจ๊ะจ๋าเปิดทำการทุกวันนะคะ จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์46 โทรหาจ๊ะจ๋าได้นะคะจ๊ะจ๋าเขาจะวิ่งมาหาหรือ นะคะ โทรนัดล่วงหน้าบอกว่าจะมาดูรถอยู่ที่ไหน ผมจะมาดูบอกจ๊ะจ๋าได้นะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็ วิ่งมาได้แป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลามา10 นาทีนะคะจ๊ะจ๋าก็วิ่งมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าขายรถได้ทั้ง3สาขานะคะ เพราะฉะนั้น FC คนไหนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋านะคะ แล้วก็อยากให้น้องจ๋าดูแลนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ โทรมาได้เลย ออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับคนไหนที่อยากได้คันนี้แบบจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จ๊ะจ๋าขอรายได้ขั้นต่ำประมาณ 15,000 16,000นะ แล้วก็อายุงานเกินปีมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเอารายละเอียดมาคุยกันอีกทีนึงนะคะ แต่ฟรีดาวน์ได้ค่ะนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะทั่วประเทศออกได้นะคะ ทุกอาชีพออกได้นะคะ ผู้หญิงซื้อได้เหมือนกันผู้ชายซื้อได้นะคะ ขอเอารายละเอียดมาปรึกษากับน้องจ๋าก่อนเดี๋ยวน้องจ๋าดูแลเคสให้ดูแลเคสเองทุกเคสค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบรถจ๊ะจ๋าสวยนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ